กุนซือปากร้ายผู้สร้างสีสันให้วงการฟุตบอล The Special One ผู้เป็นกุนซือแห่งการโดนปลด กุนซือที่แฟนบอลทั่วโลกทั้งรักทั้งเกลียด ใช่ค่ะ วันนี้พวกเราจ่าฝูงจะนำเสนอเส้นทางชีวิตของโชเซ่ มูรินโญ่ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยทราบว่าบิดาของมูรินโญ่คืออดีตผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกส ถึงแม้ว่าเขาจะมีสายเลือดนักฟุตบอลอยู่ในตัว แต่ตัวเขาเองกลับไม่ได้มุ่งมั่นที่จะเป็นนักบอลแต่อย่างใด เขาเลือกที่จะเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาในระดับมหาวิทยาลัย มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ชื่นชอบฟุตบอล แต่เขามีแนวคิดและมุมมองที่กว้างกว่านั้น มูรินโญ่จะมีคติประจำตัวที่ว่า ถ้าคุณรู้แค่เรื่องฟุตบอล นั่นแสดงว่าคุณไม่รู้เรื่องฟุตบอลจริงๆหรอกเส้นทางสู่การเป็นโค้ชระดับโลกของเขา เริ่มต้นโดยการเป็นล่ามให้เซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสัน ที่ตอนนั้นคุมสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เขาได้มีโอกาสตามเซอร์บ๊อบบี้ไปทำงานที่บาร์เซโลนา ต่อมาเมื่อเซอร์บ๊อบบี้อำลาบาร์ซ่าไป กุนซือคนใหม่อย่างหลุยส์ฟานเกา ก็ได้มอบหมายให้มูรินโญ่รับผิดชอบการทำทีมชุด เอ กับชุด บี เมื่อเขาเริ่มมีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลมากขึ้น มูรินโญ่ก็ได้กลับบ้านเกิดไปคุมทีมยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสอย่างเบนฟิก้า เป็นระยะเวลาสั้นๆในปี สองพัน แต่เขามาประสบความสำเร็จตอนที่ได้คุมอูนิอัลเดเลเลีย ต่อมาในปี สองพันสอง เขาย้ายไปคุมสโมสรปอร์โต เขาพาทีมจากโปรตุเกสคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสี่ มาได้ มูรินโญ่ได้ทำการประกาศตนเองให้เป็นที่รู้จักในวงการฟุตบอลอังกฤษ จากการที่เขาฉลองชัยสุดบ้าคลั่ง ด้วยการวิ่งไปทั่วข้างๆสนามโอลด์แทฟฟอร์ด ในเกมรอบน็อกเอาท์ที่เขี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบ ต่อมาโรมันอับราโมวิชประกาศว่าพร้อมจ่ายให้ไม่อั้นเพื่อให้มูรินโญ่มาคุมทัพสิงโตน้ำเงินคราม ในการแถลงข่าวเปิดตัวกุนซือคนใหม่ของเชลซีได้กล่าวว่าได้โปรดอย่ามองว่าผมเป็นคนจองหอง เพราะสิ่งที่ผมจะพูดนั้นเป็นเรื่องจริง ผมคือแชมป์ยุโรปไม่ใช่ใครที่ไหนก็ไม่รู้ ผมคิดว่าผมคือ Special One
I'm a, I think I'm a special one.
และประโยคเด็ดในวันนั้นทำให้เขาได้รับการขนานนามว่า The Special One มาจนถึงทุกวันนี้แต่นั่นไม่ใช่คำพูดที่พูดขึ้นมาลอยๆ เมื่อเขาพาเชลซีคว้าแชมป์ลีกสองสมัยซ้อน ลีกคัพอีกสองสมัย และ เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งสมัยเมื่อปี สองพันเจ็ด ต่อมาเขาก็ได้แยกทางกับเชลซีไปคุมอินเตอร์มิลาน เขาสามารถพูดภาษาอิตาเลียนได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะมูรินโญ่รู้ภาษาต่างๆทั่วโลกถึง หก ภาษาได้แก่ โปรตุเกส อังกฤษ สเปน อิตาลี คาตาลัน และฝรั่งเศสและเขาก็ประสบความสำเร็จพร้อมกวาดแชมป์ให้อินเตอร์มิลานอีกมากมาย ต่อมามูรินโญ่ได้ไปคุมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบ เขาโค่นบัลลังก์ของบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาลงได้ เขาพาเรอัลมาดริดจบอันดับที่สองในลาลิก้า แต่เขาก็คว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลถัดมาปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ซึ่งทีมของเขาได้สร้างสถิติสโมสรขึ้นมาด้วยการเก็บคะแนนได้ถึง หนึ่งร้อย แต้ม และทำประตูในลีกไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตู โดย สี่สิบหก ลูกในนั้นมาจากลูกทีมร่วมชาติของเขาอย่างคริสเตียโน โรนัลโด มูรินโญ่หวนกลับมาคุมเชลซีอีกครั้งในปี สองพันสิบสาม และเขาก็สร้างทีมชุดใหม่ของเขาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เขาพาทีมสิงโตน้ำเงินครามคว้าแชมป์ลีกได้ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า แต่ฤดูกาลถัดมาเขากลับเก็บชัยชนะได้แค่ สี่ ครั้งจาก สิบหก เกมแรกในพรีเมียร์ลีก ทำให้เขาถูกปลดในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบห้า ความหวือหวาในอาชีพกุนซือของเขาไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้แน่ๆ เมื่อเขาได้มีโอกาสไปคุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่ามันดูพังพินาศต่างจากที่ทุกคนคิดไว้นิดหน่อย เขาได้คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ สอง ปีครึ่ง แต่ดูเหมือนว่าแท็กติกของเขาจะไม่เข้ากับที่นี่สักเท่าไหร่ อีกทั้งยังมีปัญหาภายในเล็กๆน้อยๆ จึงถูกปลดออกในที่สุด มูรินโญ่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ใช้เวลาไม่มากในการพาทีมประสบความสำเร็จ แต่เขาได้ออกมาเปิดเผยหลังถูกไล่ออกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืองานระยะยาว แต่เขารู้สึกว่าเขาถูกตัดสินก่อนเวลาอันควร เขากล่าวว่าด้วยโปรไฟล์ของสโมสรที่ผมมีอยู่ในมือ ผมไม่ต้องอาศัยเวลามากมายในการที่จะประสบความสำเร็จ สโมสรแรกที่ผมรู้สึกว่าผมต้องการเวลาแต่กลับไม่ได้รับมันคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมรู้สึกว่าผมออกมากลางคัน แต่โชคดีที่ผมเรียนรู้ได้เร็ว และต้องเคารพการตัดสินใจ และนั่นคือสิ่งที่ผมทำที่ยูไนเต็ด มูรินโญ่ได้เข้ามาทำงานกับสเปอร์หลังจากที่เขาถูกปีศาจแดงไล่ออก สิบเอ็ด เดือน เขาพาสเปอร์ติดลมบนอยู่หัวตารางได้พักหนึ่งเท่านั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมทีมของเขาถึงมีฟอร์มได้ไม่คงเส้นคงวา จนล่าสุดเขาก็ได้ถูกปลดอีกครั้ง ในขณะที่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ใกล้จบลงเต็มที โดยพื้นที่ท็อปโฟร์ของสเปอร์นั้นก็ยังดูเรือนลาง แต่อย่างไรก็ตามเรามารอดูกันว่าสโมสรต่อไปของกุนซือมากฝีมือและฝีปากคนนี้จะคือทีมใด ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน หากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ